ครับใช่นะครับเองครับ
สวัสดีคนเลยนะครับ ตอนนี้ใครมาครับเนี่ย
ทำได้ยืนเอเอ
มาคนเดียวหรือมา
เอคา
ใครมา
มากับแม่แม่
เอาชุดรอมานำบ่
นูคา
พอพอสุดรอทำงาน
นูคานกยิ้มยิ้ม
รอทำงานบ่
มาเอามาแล้ว
มากับแม่แม่
มือถ้าตื่นจากโมง
ลำดันคาครับ
เอ้ยมาไผอ่ะ
มากับแม่มากับอัน
เอ็ดเออคาครับ
ไอ้ตัวเดียว
โอ้นอนใส่ยังเอ้ย
เอ็ดนะครับ
มาหน้าบางคนกีสวัสดีค่ะ
ไปนอนบ้านไหน
มาคนกี
ไปนอนไปมากับใคร
มากับแม่
อ๋อมากับแม่
กับแม่แม่เออ
เออนี่ครับ
มาจากคนไหนเอ้ย
สี่
ดี
อ๋อนี่เหรอแม่น
สี่คน อ้าวตอนแรกเขาจะมามืออื่น
เออมันตื่นแต่เสาเด้เพิ่นซันข่าวข่าวเดียวว่าแม่นตี
คุณจะลงมากินของน้ำกัน
เออ วัดใดอ่ะ
เชิญแม่แม่ลง
พี่ครับ
มาผู้พาแอกแหม
มา นั่งหนึ่งน้ำเติมเนี่ย
ผู้พระเอกมาอยู่หุ่นมาเบียร์บ่เคยไปเด้
นี่เด้
ขอเอพีเอค่าครับขอที่น้อยติด
ที่พี่นัทพาไปมันม่วนผ่านไหมวัดใด
นั่นแหละวัดภูผาแอกนั่นแหละ
อะไรครับนกยู
เออเพิ่น
ไปวัดไหน
กินข้าวยังนี่เอ้ย
แล้วก็ไปไปวัดพระ
ฮะกิน
ไอ
อาจารย์แจ๋ว
กินแล้วฮะ
อาพี
แล้วก็ไปภูผา
พีพี่อาร์ต นะครับพี่อาร์ตพี่รัต
ไม่ห่าว
รู้เนี่ยจะไปรู้จะไปภูผาแอกเพราะว่าจะได้
ครับ
นอนน้ำกัน
เอาผ้าไปอีกสองผืน
เดี๋ยวนะคุณไลฟ์อยู่
อืม
ไปภูผาแอก
โอ้ย
ใช่แล้วผ้าอื่นก็แบ่งกันไป
อ๋อ
อืม
แม่มาด้วย
อาหากินเลยครับเย่
แมน
ไม่ได้ไลฟ์เลย
แต่ว่าเพิ่น
ได้ได้สิกลับมาได้กลับมื้ออื่นแล้วกลับเลย
กับมืออื่น
เอาแกมาเที่ยวเหรอ
อืม
เดี๋ยว
แม่สิพากันไปนครพนม
ฮะ
ไปเมื่อใด
แต่ภาคอื่นเพิ่นได้ถามมาไปทางไหน
อ๋อแล้ว โอ้ไปไปนครเลยบ่ไปไปหม้องไผนาบ่
ไปไปวัดพระธาตุพนมบ่ไปวัดพระธาตุพนม
ไปพระธาตุพนมก็
อยู่
ออกเตางอยก็ได้
อยู่อำเภอธาตุพนมบ่
ยี่ห้าเช้าถวายโอ
ออกเตางอยก็ได้
เอพี
เค
บ้านเบียร์โอ้มื้ออื่นไปสิ
เอ
ยี่ห้าเช้าได้
ไปอันอยู่
ฮะ
ไปอัดเสียงอยู่นาแกอยู่
ออกไปดงหลวงไกลบ่อำเภอธาตุพนม
นะครับ นี่ครับครับ พี่อีครับนี่ครับครับ
มันก็ได้คือกันแต่ว่ามันก็ทางโค้งมันหลาย
เพราะว่า
เออ
พี่เนียน
แม่นคัน
อันไหนไกลกัน
อยู่ครับมีคนครับพี่เนียนอยู่ครับ
คันเบียร์คันเบียร์เบียร์ไปนะเบียร์ออกเตางอย แล้วก็ออกเข้า
น้องพิตตี้
ศรีสุวรรณรัตน์อิหยังนั่นติ
ไปไหนครับพี่นะครับ
แม่น ใกล้ใกล้เอื้อยตั้ง GPS ไว้โลดใกล้ใกล้มันบ่ได้ไกล
พิตตี้ ไปไหนครับ
จักโลหันไปทางนี้ร้อยบ่
เงินเมื่อแปดโมงไปดู
ร้อย
ผ้าเจ้าผ้าเจ้ามีกี่ผืน
ร้อย
ร้อยฮะ
แจกของ
พิตตี้ครับอีกวันครับ
ผ้า ผ้ากี่ผืน
เพราะว่า
สาม
สาม
อ๋อ
แล้วก็ไปภู
อีออส ยังไม่ยังไม่ได้ลาครับ
ฮะ
อืมวางแผนกันเด้อมื้ออื่นเด้อเฮ็ดจั่งใด
ไปนี่ก่อนตอนเช้า
นี่ครับ
แล้วไปหาพระอาจารย์เสียว
นะครับอีออส วันอาทิตย์
เสร็จแล้วไปวัดภูผาหาว
อาทิตย์นะครับ
ต้องทำเวลา
ครับ
ฮะ
พระ อันนี้ไปถวายถวายท่านใช่ไหม
พิตตี้อยู่ไหนพิตตี้
เราก็ไปเลยไม่ต้องพักฟังท่านสวดท่านอะไร
เขาทำงาน
ใช่เราไปถวายแล้วก็จบเลย
ไหนครับ
ทำงาน
เออ
ไม่จะเดี๋ยวนี้จะพาแม่อยู่ที่นี่
อะไรครับ
แล้วก็จะไปนครพนมเลย จะต้องไปบ้านอื่นกับระเบีย
อ๋อ
งั้นเจ้างั้นเจ้าไปนี่
อืมอืม
ค่อยกับเบียร์ไปภูผาห่าว
เออ เออ เออ
โอเคไหม
โอเค
มาหาทางไหนอีกบัดนี้
ฮะ
กูขายกูขายแอกบ่
คุณครับอายุค่าในไอเปิดให้ห้าที่เอาค่าที่นาคา
ภูผาห่าวไปภูผาแอกแล้วก็ไปภูผาห่าว
บ่
ผู้ว่าหาทางไหน
ภูไม้ห่าว
กูไม่จังว่าเบียร์บ่ฮู้กัน
อยู่ที่มีครับโอ้ครับ
ไอ้นกรู้จักอยู่มั้ง
รู้
อาเอโดครับเลยครับหนึ่งฟันครับ
อ้าวตู่แซ
นะครับ
เป็นไง
เออตู้แช่
ฟันครับหนึ่งพันเลยครับเออี
เป็ดออกหมดแล้ว เมื่อกี้เป็ดบักหลาย
กินข้าวบ่ล่ะเอื้อย
กินแล้วกินมาเรียบร้อยแล้ว
กินหมูจุ่มบ่แซ่บ
แน่
บ่บ่กินแล้วเพิ่นพาเพิ่นไปพัก
เด้อ
เห็น
ผ่อน
พา
เห็นที่ขี่รถสวนทางวุบโลด
เออ
ค่ำคืนนี้
พา ไปแม่ไปซื้อของสั่ง
นั่น
เอาแล้ววันที่ยี่สิบหามาวันนี้วันที่
ของ
ที่
ยี่สิบหา
เรื่องหาว่าให้แน่ใจเอามื้อนี้ให้รอดก่อน
เอาวันนี้ให้รอดนะคะ FC
เออเอาข้าวกินข้าวกินเจอกันพรุ่งนี้
นะคะพี่มะละกอคนสวยนะคะพรุ่งนี้เราต้องแบ่งงาน
ใช่ค่ะ
ให้เคซี่ไปอีกวัด พี่นัทไปอีกวัดนะ
ใช่
เออ
นะ
เวลาไปนอนผู้เฒ่าเพิ่นนอนตะเวน
เออ
อืม เออแมนมาเป็นนอน
เอาคุณชายเอ้ยเอาถ่าน
เปิดห้องนอนมา
ฮะ
ใส่หน่อยสิคุณชายเอาตั้งกระทะตั้ง
เปิดเปิดห้องนอนบ่หรือไง
บ่พอเพิ่นมันพอเพิ่นมาอันก็สิเปิดนั่นล่ะ
อืม
พอเพิ่นมาจะหาเพิ่นมาจากนครพนมอยู่
อืม
เพิ่นอยู่นครพนม
เราต้องไปทีละวัดทีละวัดนะคะ FC เราไปสองวัด
มียูรีครับกินข้าวยังครับ
พี่นกรู้จักภูผาห่าวไหม
จัก
เออ นะพี่นกพาไปภูผาห่าว
โอเคจะเศร้าเด้มือนะ
เจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้า
ไปแต่เช้าแต่เช้า
จะโมงเอาจะโมงอ่านคุยเอาเตือเลยจะโมง
เจ็ดโมงบ่
เอาไปวัดนี้เนี่ยสามตัวเจ้าเอาไปรับผิดชอบเลยเด้อ
เพราะอาริฮันนะ
โอเค
เพราะว่าสองวัดนะภูหลวงกับภูมาหาแอกนะ
นัทไทยและเคซี่และ
เออ
เออโอ๊ยวัดละสองตัวสิเนาะสี่ตัววัดละสองตัว
จ้ะ ผู้รองกับผู้พายแอก
ทีเอครับ
ใช่สี่ตัว
โอเค
แล้วที่เหลือก็ไปหาพระอาจารย์แจ๋วตัวหนึ่ง
โอเค
อืม
ห้าที่เหลือไปนู่น
โอเค
อืม
อืมวัดนู่นพระเยอะ โอเค
โอเค
โอเคป่ะ
จบข่าว
เจ็ดโมงเจอกัน
เจ็ดโมงเจอกัน
โอเคนอน
ไป ค่อยอ่ะบอกให้พวกเจ้าหาถ้วยสามรอบสี่รอบ
กินเทซี่ผิดนะครับกับอาริฮันและนักไทย
เออตัวไม่เดียว
ผ่านหมดแล้วมั้ง
ถามได้หมด
ผิดนะครับเอครับ
ราคาไหม
อานกอารีครับ
เราต้องแยกย้ายกันทำงานนะคะทีพรุ่งนี้
ไปแล้วนะครับ โอเคพรุ่งนี้เตรียมทำบุญมื้อเดินเศร้าเด้อมื้อเด้อ
ต้องแยกย้าย ถ้าไปวัดเดียวนะคะ
เจ็ดโมงเด้อมื้อ
นะครับ
โอ้ยมือสองลุงกับลุงเรากับไปดงหลวงบ่
อืมพี่เกซี่มาพรุ่งนี้ต่อไปทำบุญด้วยกันครับ
ไปแจก
เลยคืนที่
วันนี้ของพี่อะไรพี่มะละกอบอกมันออเดอร์ออเดอร์เปลี่ยนมาเก้าตัว
อารีฮานะครับคืนที่เลยครับที่ชื่อข้าวคอน
เดี๋ยวพรุ่งนี้
โอ้ตังค์เยอะตังค์เยอะเขาตังค์เยอะ
ใช่ว่าภูผาห่าวจะเอาไปสี่ตัว
นะ น่ากินเลยบ่เบียร์นะพี่เกซี่นอนนอนไหนที่เรามานอนลั่นเนี่ยกาแฟคุณอีบมา
ภูผาห่าว
ไปละรอรีรีสอร์ทบ้าน
มีแล้วถึงครับ
พี่
คุณกีมันอยู่ใกล้เลย
ไกลวะนี่อยู่ไหนพี่สอนไหม
เนี่ยมันอยู่ทั้งก่อนถึงกกตูมอ่ะ
นี่เลยบอกว่าจะพาเจ้าไป
อะไรนะนั้นในพันอยู่ห้าเลยครับครับ
ก่อนถึงกกตูมเลยโรงเรียนไปน่ะ
นี่
เลยโรงเรียนกกตูมไปน่ะ
อืมครับครับ
มันอยู่ทางซ้ายมือน่ะ
อ๋อ
รีสอร์ทเรา
ยังไม่เคยเห็นเลย
ติด
หาเอครับปันครับ
ติดกับหนองน้ำทางไปกกตูมเลยล่ะวัดกกตูมอ่ะ
นี่ครับ
อ๋อ
แล้วกวัดกกตูมน่ะ
เป็ดย่างตัวเท่าไหร่ตัวละหกร้อยเก้าเก้าครับ
อะไรครับ
โอ้ยโทรศัพท์มาอีกแล้ว
หกร้อยเก้าเก้านะทุกท่าน
โอ้ ย
อ่าโอเคพรุ่งนี้เดี๋ยวมา
แล้ว
ฮอดเลยครับเออ
มาลุ้นทำกับข้าวกินกันก่อนเด้อทุกคนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ